ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าจะได้เรียนหนังสือหรือเปล่าก่อน เพราะตอนเด็กๆเนี่ยมองไม่อยากไปโรงเรียน คุณพ่อก็ถามว่าทำไมไม่อยากไป พอมองไม่เห็น เขาก็ไม่เชื่อ พ่อก็ไม่เชื่อ ก็สองสามวันสองสามครั้งมั้งกลับมาก็ไม่รู้เรื่อง กลับมาโรงเรียนไม่อยากไปโรงเรียน คุณพ่อก็เลยพาไปที่โรงเรียน ตอนนั้นก็ชั้นก่อนก่อนปหนึ่งสมัยปหนึ่งยังไม่มีอนุบาล คุณพ่อไปนั่งหลังห้องเขียนกอไก่มองไม่เห็น สุดท้ายจะมานั่งอยู่โต๊ะหน้าสุด ก็เขียนกอไก่ตัวใหญ่สุด มองไม่เห็นเหมือนกัน ก็เลยไปร้านแว่น ก็ตัดแว่นออกมานั้นสั้นสี่ร้อยที่มาก็คืออันดับแรกอันที่หนึ่งก่อน ได้เรียนหนังสือแล้ว อันที่สองตอนมาเรียนหนังสือเนี่ย ไปอยู่ตอนช่วงป ห้า อยู่โรงเรียนประจำ เราเล่นเล่นบาสมองไปท้องฟ้า เห็นอะไรไม่รู้ดำๆลอยไปลอยมาเป็นกองเลย มันเป็นแพบ้าง เป็นจุดบ้าง เอ๊ะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่ต่อมามามองไม่เห็นเราก็เลยลืมๆไปนะครับ แล้วช่วงเด็กๆเนี่ยมันไม่สบายบ่อย ปั๊บๆเลยต้องไปหาหมอโดนจิ้มอยู่ตลอดเวลา ในใจคิดว่าสักวันหนึ่งไม่ต้องไปจิ้มคนอื่นดีกว่า ไม่อยากถูกจิ้มแล้วนะครับ ก็อยากจะเรียนหมอ ขณะเดียวกันเราก็ชอบวาดรูปนะครับ ตอนนั้นตอนเรียนเรียนก่อนจะสมัครแพทย์ สมัครเรียนแพทย์เนี่ยมันก็มันก็สมัครอยู่สองอย่าง สถาปนิกก็อยากชอบ ไอ้แพทย์ก็ชอบนะครับ แต่เนื่องจากว่าคิดถึงอนาคตความกลัวว่าเรื่องจินตนาการต่างๆเนี่ยอาจจะน้อย กลัวว่าจะไม่มีก็เลยเลือกเรียนแพทย์ โชคดีก็เลยสอบติดก็เรียนแพทย์มานะครับ พอผ่านมาที่กองจักษุสมัยปีหกก็รู้สึกว่าชอบสนุก เพราะมันมีทั้งฟิสิกส์เรื่องของแสง มีทั้งเรื่องของการผ่าตัด มีทั้ง manual skill นะครับ แล้วก็เอาเข้ากับเราที่ชอบวาดรูป ก็เลยมาได้เป็นหมอตา ต่อมาอีกทีนึงเป็นหมอตาก็ train ไปจบไปก็ทำงานไปเรื่อยๆ แล้วมาอยู่ตอนที่มาอยู่ที่รัตนิน ก็มีโอกาสไปพร้อมกับอาจารย์ ไปดูดรเพอร์รี่ที่เขาผ่าตัดเอาลูกตาออกแล้วใส่ปะการังเข้าไป แล้วก็ไปดูที่เขาทำตัวตาปลอม ก็ดูดูแล้วใจเราก็เออเฮ้ยมันก็เป็นงานอดิเรกเหมือนกันนะขณะเดียวกันอาจารย์กัลยาณีก็ ก็มา เชียร์เชียร์นิดๆถามถาม ว่าจะสนใจไหม แล้วก็เราก็อยากสนใจเหมือนกันเพราะไปดูแล้วมันก็สนุกดีนะครับได้ท้าทายดีโดยเฉพาะสีของคนต่างชาติสีฟ้าบ้างม่วงบ้างเขียวมรกตบ้าง มันจิปาถะมีร่องรอยต่างๆแล้วก็เออน่าจะสนุก และเพอมีโอกาสก็คือ มีพี่เฉลาอาจารย์เฉลาที่อยู่โรงพยาบาลสงฆ์ก็มา เทรนดูตาปลอมที่ซานดิเอโกก็เลยตามมาด้วยนะครับก็มาดูอบรมอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง ส่วนใหญ่ก็เป็นห้องแลบ ทำที่แลบไม่ได้ทำตาคนไข้ กลับมาก็ต้องมาเริ่มต้นมาทำที่รัตนิน ก็จับพลัดจับผลูก็ต้อง ล้มลุกคลุกคลานนานพอสมควรกว่าจะได้ได้อย่างที่เราพอใจนะครับ จำได้ว่าอันแรกที่ทำตาปลอมวันแรกเลยเด็กเนี่ย เด็กผู้หญิงเนี่ย ทำอยู่บอกบอกเด็กเขาไว้บอกว่าทำนานทำหลายครั้งหน่อยนะเพราะว่ามันยังเพิ่งเริ่ม เด็กเขาก็ยอม ทำไปทั้งหมดเจ็ดครั้ง นะจนรู้ว่าทำไมทำไมเราทำแล้วทำไมตามันถึงโตทุกทีในเมื่อเราวัดถูกต้องสุดท้ายเราค่อยรู้เพราะว่า ไอ้เทคนิคนี้เราไม่เราไม่ได้เรียนรู้มาก่อนที่ตอนที่เราไปอยู่ซานดิเอโก แล้วก็ตอนนี้ เด็กคนนั้นก็แต่งงานไปแล้วมีลูกไปแล้ว แล้วก็ดีใจกับเขาด้วยนะครับ